ตอนที่เก้าเข้าใจผิด ร่างใหญ่เอนกายนอนแผ่หลาลงบนที่นอนนุ่มพยายามคิดทบทวนเรื่องในอดีตแต่กลับว่างเปล่าเสมือนว่าไม่เคยพบเจอสิ่งใดจนทำให้รู้สึกหงุดหงิดแต่ก่อนที่สติจะหลุดไปมากกว่านี้ก็มีเสียงพี่ชายเดินเข้าห้องมาเสียก่อน ทำไมท่านแม่ถึงได้บังคับข้าเช่นนี้คนพี่บ่นโวยวายเดินเข้ามาในห้องน้องชายด้วยอารมณ์หงุดหงิด ท่านแม่บังคับข้าให้ไปดูตัวกับบุตรสาวสกุลหลิวข้าก็บอกแล้วว่าไม่อยากแต่ง ก็ยังบังคับอยู่ได้ อายุท่านก็มากแล้วพี่ใหญ่ ก็แต่งแต่งไปเถอะ ข้ายังไม่เจอนางในดวงใจนี่ว่าแต่เจ้าเถอะไม่รอดเช่นกันเห็นท่านแม่บอกว่าได้หมายตาคุณหนูสวงให้แล้วเช่นกัน ข้าไม่อยากแต่งกับใครทั้งนั้นตราบใดที่เขายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าหญิงที่อยู่ในความฝันนั้นเป็นใคร แต่ท่านแม่บอกอยากอุ้มหลานถ้าเช่นนั้นเรามาเป่ายิงฉุบกันใครแพ้คนนั้นแต่งก่อนคนพี่ยกมือขึ้นมาเตรียมพร้อมเต็มที่ ไร้สาระท่านเป็นพี่ใหญ่สมควรที่ต้องออกเรือนก่อนอยู่แล้วคนน้องส่ายหน้าด้วยความเอือมระอาในความคิดเด็กๆของคนพี่ไม่รู้ว่าเป็นถึงมหาบัณฑิตได้อย่างไร หรือเจ้ามีหญิงในดวงใจแล้วเออ จะว่าไปตอนที่เจ้าไปประจำอยู่ที่ชายแดนใต้แรกๆเคยบอกว่าเจอหญิงนางหนึ่งแล้วถูกใจนี่เป็นบุตรสาวของรองแม่ทัพอะไรสักอย่างแล้วบอกว่าจะพานางมาให้ครอบครัวรู้จักซ้ำยังบอกอีกว่าอาจมีเรื่องน่ายินดีด้วย จริงหรือแล้วข้าเคยเล่าอะไรให้ฟังมากกว่านั้นหรือไม่อย่างเช่นแต่งงานหรือมีลูก เท่าที่จำได้ก็ไม่นะถ้าเจ้ามีลูกป่านนี้ข้าก็ไม่ต้องมานั่งถูกกดดันจากท่านแม่หรอก แล้วช่วงระหว่างนั้นข้าไม่ได้กลับบ้านหรือส่งจดหมายมาบ้างหรือ ส่งแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความถึงท่านพ่อท่านแม่ปกติมิได้เล่าเรื่องราวใดๆเลยนี่ขนาดตอนที่ฮ่องเต้แต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่ทัพใหญ่ยังไม่กลับเมืองหลวงด้วยซ้ำเดินทางไปยังทิศประจิมเลยเถอะ ส่วนข้าก็จำต้องไปประจำการรบที่แดนเหนือแทบไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน ส่วนมากที่ติดต่อกันก็เรื่องงานทั้งนั้น พี่ใหญ่ข้าฝันถึงหญิงนางหนึ่งมาตลอด นางเรียกข้าอย่างสนิทสนม และยังมีเด็กอีกสองคนเรียกข้าว่าท่านพ่อข้าเลยอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วนางมีตัวตนจริงหรือว่าข้าแค่ฝันไป ไอ้หยาหรือว่าเจ้าจะไปไข่เอาไว้ที่นั่นจริง แต่เจ้าไม่ใช่คนขาดความรับผิดชอบนี่หากอาตงยังอยู่คงบอกความจริงกับเจ้าได้ แต่เหมือนชื่ออาตงจะเป็นคำต้องห้ามเพียงแค่เอ่ยออกไปน้องชายสุดที่รักก็ใบหน้าเปลี่ยนอารมณ์ทันที คนน้องก้มหน้าเศร้ายามได้ยินชื่อสหายรบเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันมา อาอย่าเลิกโทษตัวเองได้แล้ว สงครามอย่างไรก็ต้องมีการสูญเสียมันเป็นเรื่องธรรมดาคนพี่เอ่ยปลอบน้องชาย เป็นเพราะข้าวู่วามไม่คิดให้รอบคอบทำให้อาตงต้องตายสีหน้าชายหนุ่มเศร้าสลดถึงแม้จะจำสหายรักคนนี้ไม่ได้แต่ก็พอได้ยินทหารพูดถึงการตัดสินใจพลาดครั้งนั้นทำเอาแทบชีวิตไม่รอดซ้ำสหายรักต้องมาตายอย่างอนาถเพราะปกป้องเขา ในสถานการณ์เช่นนั้นหากเป็นข้าก็ตัดสินใจเช่นเดียวกับเจ้าไม่เอาเอาไม่ต้องคิดถึงเรื่องนี้แล้วเขาคิดว่าน้องชายตัวเองไม่ได้ตัดสินใจพลาดแต่ก็นั่นละเขาไม่ได้อยู่ในตรงจุดนั้นซ้ำอาญาก็จำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีก ยังไม่จบเรื่องหญิงที่เจ้าว่าเลยเอางี้เจ้าลองไปที่ชายแดนใต้แล้วถามคนแถวนั้นดูดีหรือไม่เผื่อพวกเขาจะรู้เรื่องเขาต้องรีบดึงความสนใจให้น้องชายออกจากความเศร้า ขนาดพวกท่านแม่ยังไม่รู้เลยกระทั่งคนสนิทอย่างพี่ชายที่มักจะพูดคุยกันอยู่ประจำยังไม่รู้แล้วคนอื่นจะรู้หรือ อย่าลืมสิ ตอนนั้นข้าประจำที่ชายแดนเหนือไม่ได้กลับบ้านส่วนเจ้าเองก็เช่นกันเอาหน้าลองดูก่อนจะได้คลายความสงสัยหากพวกเขาเป็นภรรยาและลูกเจ้าจริงทุกคนที่อยู่ทางนั้นต้องมีคนรู้บ้างละ อื้อเสร็จจากธุระในเมืองหลวงข้าจะไปที่ชายแดนใต้ ต้องอย่างนี้สิถ้าหากเป็นจริงอย่างที่เจ้าฝันท่านแม่ก็คงได้อุ้มหลานแล้ว ส่วนข้าก็ไม่ต้องแต่งงานคนที่ทำท่าเพ้อฝันจะได้ครองสันโดษไปอีกนานๆโดยที่มารดาจะไม่ต้องบ่นเขาอีก ท่านนี่นะจะสันโดษไปอีกนานแค่ไหน หวังว่าการไปชายแดนใต้ครานี้จะได้รู้คำตอบที่ค้างคาใจมานาน วันรุ่งขึ้นแม่ทัพใหญ่เซียวก็เดินทางไปยังท้องพระโรงที่มีเหล่าขุนนางทั้งบุญและบูเข้าร่วมประชุมในวาระการหารือเรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งที่ไม่อาจจัดการได้เสียทีทุกคนต่างนิ่งเงียบเพราะไม่ว่าจะทำเช่นไรก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ จึงกลายเป็นข้อถกเถียงไปต่างๆนานา และสิ่งที่คาดเอาไว้ขุนนางบางส่วนยกกล่าวอ้างถึงเวลาประสูติขององค์เหนือหัวออกมาทำให้กลายเป็นประเด็นเดือดมีหลายคนอยากให้ฮ่องเต้องค์นี้ลงจากบัลลังก์มังกรเพื่อแก้เคล็ดแต่เขากลับไม่เห็นด้วย เพราะถ้าหากหวังเฟยหลงมิได้เป็นฮ่องเต้เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเหมาะสมอีกแล้ว ที่แท้มิใช่แค่แคว้นเหลียวที่ประสบปัญหาภัยแล้งแคว้นต้าฉินแคว้นหุยแคว้นเหมาด้วยเหมือนกัน หลังจากกลับมาจากแดนใต้เสียวหลังหายก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ดูแลกองกำลังทหารในเมืองหลวงแต่แม่ทัพทิศประจิมถูกสังหารในสนามรบเขาจึงเข้าไปบัญชาการแทนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพอหายก็ขออาสากลับไปอีกครั้งตลอดสองปีมานี้แทบไม่ได้กลับมายังเมืองหลวงหากไม่มีเรื่องสำคัญอันใดก็จะให้ทหารส่งสารมากราบทูล การประชุมในครั้งนี้ก็ยังไม่อาจหาข้อแก้ไขปัญหาได้แต่องค์ฮ่องเต้ได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่าหากใครที่สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งได้ข้าจะตกรางวัลให้อย่างงามหรืออยากจะขึ้นมาอยู่บนบัลลังก์นี้ข้าก็พร้อมจะให้เขาขึ้นมานั่งแทน หากเป็นเช่นนี้เห็นทีจะมีแต่เง็กเซียนฮ่องเต้ที่สามารถบันดาลฝนลงมาได้ ก่อนกลับก็มีใต้เท้าหมิง โหนหลวงผู้ได้ชื่อว่าทำนายดวงชะตาแม่นราวกับตาเห็นเข้ามาเอ่ยทักและบอกว่าเขาจะได้เจอคนที่จะทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง ขอให้เจอคนผู้นั้นทีเถอะแคว้นต้าฉินจะได้อยู่อย่างมีความสุขพ้นจากภัยแล้งนี้เสียที ท่านแม่ทัพจะเดินทางเลยหรือขอรับไม่รอให้ข้าน้อยทำงานเสร็จก่อนจะได้ตามท่านไปด้วยเว่ยฉีเอ่ยไม่อยากให้ผู้เป็นนายเดินทางไปเพียงลำพังหากเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นก็จะได้ช่วยเหลือทัน เจ้าทำงานที่ข้าสั่งให้ดี เสร็จแล้วค่อยตามไป แต่ว่า ข้าผ่านสนามรบผ่านความตายมาแค่เดินทางไปยังเมืองซีฮันจะกลัวไปใหญ่ เช่นนั้นข้าน้อยจะรีบทำงานแล้วรีบตามท่านไป อืมอ่อนแล้วเลิกแทนตัวว่าข้าน้อยได้แล้ว เจ้ามิได้ต่ำต้อยติดดินเสียหน่อยหากสอบคราวหน้าเจ้าก็สามารถขึ้นเป็นรองแม่ทัพได้แล้ว ข้าน้อยมิกล้าหรอกขอรับข้า เว่ยฉีจำต้องหุบปากเมื่อสายตาดุจเหยี่ยวหรี่ตามองข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด ดีมากท่านรองแม่ทัพเว่ยเว่ยฉีถือเป็นสหายอีกคนของเขาแต่เพราะครอบครัวค่อนข้างจนจึงทำให้อีกฝ่ายเจียมเนื้อเจียมตัวเวลาพูด การเดินทางลงทางใต้คราวนี้ใช้เวลาถึงสามวันเต็มตลอดเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยภูเขาไม่มีบ้านเรือนของงอชาวบ้านอยู่ไม่แปลกที่มารดาจะเตรียมอาหารให้เขาเต็มหลังม้าจนเขาต้องแอบเอาให้เว่ยฉีไปเพราะกลัวว่าม้าจะหนักแล้ววิ่งไม่ไหวเรื่องการกินนั้นก็เอาแค่อาหารแห้งไปบางส่วน อาชาศึกนั้นช่างสมกับนามเรียกของมัน ไม่ว่าวิ่งโคบระยะไกลเท่าไหร่ก็ไม่เคยเกเรทำหน้าที่ได้อย่างสมเกียรติแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ใจร้ายปล่อยให้มันวิ่งทั้งวันทั้งคืนจอดพักบ้างเพื่อให้ได้พักเหนื่อยจนมาถึงเมืองซีฮันในที่สุด จากตัวเมืองวิ่งเข้าไปอีกประมาณสิบลี้ก็จะถึงตลาดใหญ่ของชาวบ้านจำนวนเก้าหมู่บ้านที่ใช้ตลาดนัดเดียวกันทุกวันจะมีชาวบ้านนำผักและของป่ามาขายมากมายเขาจึงใช้เวลานี้พักม้าไปในตัวและเข้าไปยังโรงเตี๊ยมที่ได้นัดหมายกับอดีตลูกน้องเอาไว้ แต่จังหวะที่มอบมาให้คนงานของโรงเตี๊ยมนำไปเก็บแล้วหันหลังเพื่อจะเดินเข้าที่พัก ก็มีหญิงนางหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วพร้อมกับขว้างท่อนไม้ขนาดพอดีมือออกมาด้วยความแรง โปก โอ้ย ร่างของบุรุษสูงใหญ่ถึงกับทรุดฮวบยกมือกุมท้ายทอยตัวเองพบว่ามีเลือดสีแดงไหลเป็นทางแต่ยังไม่ทันได้ตอบโต้ใดๆก็ถูกนางกระโดดนั่งทับจนเขาแนบหน้าไปกับพื้นดิน ข้าจับเจ้าได้แล้วเจ้าหัวขโมยคิดว่าจะรอดหรือไม่มีทางพร้อมกับทุบตีด้วยหมัดหนักๆแม่นางหยุดก่อนข้าไม่ใช่โจร ตอนที่สิบโจรขโมยผัก ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงผักหลายชนิดก็เติบใหญ่แสนงามต้นอบสวยน่ากินพร้อมทำอาหารมื้ออร่อยสี่คนแม่ลูกตื่นเต้นดีใจมาเดินเชยชมไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ต้นอบแตงกวาลูกใหญ่ยาวบวบก็ใหญ่ถั่วฝักยาวให้เต็มสวนไปหมดถือว่าผลผลิตออกมาได้ดี วันนี้เราจะทำอะไรกินดีคนเป็นแม่เอ่ยคิดรายการอาหารในใจเสียดายไม่มีไข่ไก่จะได้ผัดแตงกวาใส่ไข่ได้เห็นทีจะหนีไม่พ้นผัดผักกวางตุ้ง ท่านแม่ไหนเงินละเจ้าค่ะซิงซิงไม่เห็นมีเงินงอกออกมาเลยเด็กน้อยไร้เดียงสาคิดว่าพอผักโตก็จะได้เงินออกมาด้วย เราต้องเอาผักพวกนี้ไปขายก่อนถึงจะได้เงินถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เราไปตลาดกัน เย่ ความสุขเล็กๆน้อยๆแต่กลับทำให้หัวใจของสี่คนแม่ลูกเบิกบานหวังว่าพรุ่งนี้จะขายผักได้เงินเยอะๆจะได้ซื้อเนื้อมาเป็นอาหารแค่คิดน้ำลายก็ไหลแล้ว ภาพสี่คนแม่ลูกหากใครได้เห็นคงรู้สึกสงสารเห็นใจแต่ทว่าคนที่ยืนแอบมองกลับอมยิ้มสะใจในความลำบากที่คนพวกนี้ได้เจอยิ่งพวกมันอยู่อย่างน่าเวทนาแค่ไหน เช้าโฉเท่าไหร่ครอบครัวนางก็มีกินมีใช้เท่านั้น อย่าหวังว่าพวกเจ้าสี่คนจะมีความสุขได้เลย วันนี้เข้านอนแต่หัวค่ำเพราะต้องตื่นแต่เช้ามาเก็บผักแล้วไปขายที่ตลาดสอบถามจากท่านน้าเหลียงแล้วว่าจากบ้านเดินเท้าไปที่ตลาดประจำเก้าหมู่บ้านก็ประมาณสองลี้กว่าๆเช่นนั้นแล้วต้องรีบนอนเก็บแรงเอาไว้ก่อน เช้านี้เด็กๆต่างตื่นเต้นลุกก่อนไก่โห่โดยไม่ต้องปลุกให้เสียเวลาจัดการล้างหน้าล้างตาตัวเองแล้วไปช่วยมารดาเก็บผักในสวนการที่ต้องมาเก็บตอนเช้าๆก็เพราะว่าผักจะได้สดหวานกรอบน่ารับประทานลูกค้าจะได้ติดใจ ซางอู่ซางซิงมีหน้าที่ปัดเศษดินออกจากรากผักจัดเรียงให้สวยงามในตะกร้าส่วนซางมู่มีหน้าที่ช่วยเก็บแตงกวาบวบลูกใหญ่ๆทุกคนต่างช่วยกันคนละไม้ละมือไม่นานก็เสร็จก่อนฟ้าสางจากนั้นก็นำขึ้นรถเข็นออกเดินทางไปยังตลาด ตลาดประจำทั้งเก้าหมู่บ้านมีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันบางตาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่พอมีเงินบ้างเท่านั้นเป็นคนรวยนี่ดีจริงๆไม่ต้องมาทนอดมื้อกินมื้อไม่ต้องลงแรงใดๆเหมือนกับพวกชาวบ้านหาเช้ากินค่ำเมิ่งจื่ออี้เดินไปสำรวจราคาขายผักของแต่ละเจ้าก่อนเป็นอันดับแรกเพราะหากขายแพงเกินไปก็ไม่มีคนซื้อ ถูกไปก็กลัวจะเสียเปรียบด้วยเพราะภัยแล้งทำให้การเพาะปลูกทำได้ยากผักที่นำมาขายส่วนใหญ่จึงค่อนข้างต้นเล็กไม่เหมือนของนางที่ทั้งอวบทั้งอ้วนกรอบหวานอร่อยเช่นนี้นางก็สามารถขึ้นราคาของตัวเองได้ แม่ค้าผักขายอย่างไรหญิงแต่งกายดีแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นแม่ครัวของจวนศักดิ์จวนเอ่ยถาม ผักกวางตุ้งมัดละยี่สิบอีแปดแตงกวาบวบลูกละห้าอีแปดถั่วฝักยาวละสิบห้าอีแปดแม่ค้าสาวลูกสามเอ่ยตอบอย่างอารมณ์ดี ทำไมถึงได้แพงนัก ร้านนู้นยังแค่มัดละสิบอีแปดเองหญิงลูกค้าว่าทำถ้าจะเอาดีไม่เอาดี ท่านดูผักข้าก่อนสิเทียบได้หรือกับเจ้านั้นทั้งเล็กทั้งเหี่ยว แต่ผักข้าอบอ้วนกรอบหวานน่ากินขนาดนี้นำไปทำอาหารรับรองไม่ผิดหวังแค่มัดละยี่สิบอีแปดยังถูกไปด้วยซ้ำหน่อยแน่มาหาว่านางขายแพงคิดหรือว่านางไม่รู้ว่าจะกดราคา เอออีกฝ่ายทำทีลังเลแต่ในใจก็รู้แล้วแล้วว่าร้านไหนของดีกว่ากันแต่ก็อยากได้ราคาถูกกว่านี้ ท่านไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ช่วยหลีกให้คนด้านหลังหน่อยแต่บอกเลยว่าหากท่านพลาดซื้อผักร้านข้ารับรองว่าต้องเสียดายแน่นางไม่ไปหลงกลอุบายของอีกฝ่ายหรอก ผักเจ้านี้งามจริงๆขายอย่างไรหรือแม่ค้า หญิงนางหนึ่งสวมอาภรณ์เนื้อดีเอ่ยถาม ผักกวางตุ้งมัดละยี่สิบอีแปดถั่วฝักยาวสิบห้าอีแปดบวกกับแตงกวาลูกละห้าอีแปดเจ้ากะฮูหยินผักของข้าล้วนแล้วแต่ปลูกเองกับมือดูแลด้วยความใส่ใจถึงได้น่ากินขนาดนี้ท่านต้องติดใจแน่ ในสภาวะนี้ถือว่าไม่แพง เช่นนั้นข้าเอาผักกวางตุ้งสองมัด แตงกวาอีกสิบลูก ทั้งหมดเก้าสิบอีแปดเจ้ากะนางยื่นมือไปรับเงินยิ้มชอบใจหันไปอวดเด็กๆที่นั่งมองอยู่ด้านหลังวันนี้ต้องได้กินเนื้อ ถ้าหากข้าเอาเยอะมีของแถมหรือไม่ข้าก็เป็นแค่แม่ครัวเงินแต่ละอีแปะก็ต้องใช้อย่างประหยัดหญิงคนเดิมที่ยังคงยืนอยู่รอลูกค้าคนนั้นจากไปแล้วเอ่ยถามหากคำนวณแล้วก็พอกับซื้อผักร้านนู้นสองกำซึ่งก็ราคายี่สิบอีแปดเท่ากันแต่ผักร้านนี้งามน่ากินกว่าเยอะ ท่านจะเอาสิ่งใดบ้างล่ะเดี๋ยวข้าดูให้ถ้าซื้อเยอะก็จะแถมให้เพื่อเอาใจลูกค้ากลับมาซื้ออีก เอาผักกวางตุ้งสามมัดถั่วฝักยาวสองมัดบวบอีกสามลูกแตงกวาสิบลูก ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอีแปด ท่านอยากได้ผักใดเป็นของแถมล่ะ ข้าชอบกินแตงนางกระซิบเบาๆพอให้ได้ยินกันสองคน เช่นนั้นข้าให้ท่านสองลูกรับรองหวานกรอบยิ่งเอาผัดใส่ไข่นะอร่อยมาก เมิ่งจืออี้เสนอสินค้าอย่างดี ขอบใจเจ้ามากเอาไว้ข้าจะมาอุดหนุนอีกเมื่อได้ของแถมถูกใจแม่ครัววัยกลางคนก็รีบควักเงินจ่ายทันทีมื้อนี้ต้องทำให้นายท่านพอใจได้แน่ๆเชิญจ้าเชิญจ้ามาดูผักสดๆทางนี้มีทั้งผักกวางตุ้งถั่วฝักยาวแตงกวาลูกใหญ่และยาวบวบก็หอมน่ากินมาจ้าจ้ามาดูกันก่อนผักข้างามๆทั้งนั้น สามพี่น้องเห็นมารดาตะโกนขายผักก็ตะโกนตามบ้าง แต่ได้เพียงประโยคสั้นๆว่าผักจ้าผักงามๆเท่านั้นแต่กลับสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่เดินผ่านไปมาจนต้องแวะมาอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าตัวน้อยวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ขอบคุณเจ้ากะที่อุดหนุนซิงซิงค้อมกายส่งยิ้มหวานน่ารักให้กับท่านป้าท่านน้าที่แวะเวียนเข้ามาซื้อ ข้าใส่ในตะกร้าให้นะขอรับซางมู่หยิบผักใส่ตะกร้าให้กับลูกค้าด้วยความคล่องแคล่วยิ้มแก้มปริยิ่งเห็นคนมาซื้อเยอะก็ยิ่งขยันเพิ่มขึ้นอีก ผักงามๆผักจ้าซางอูยังคงตะโกนขายไม่หยุดด้วยตัวเล็กแขนขายังสั้นช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ขอแค่ได้ตะโกนช่วยขายก็ดีแล้ว เพียงไม่นานผักที่เข็นมาเกือบเต็มรถเข็นก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือเพียงไม่กี่มัดเท่านั้นทั้งสี่คนนั่งลงหยุดพักสักครู่เพราะใช้ทั้งเสียงและแรงไปเยอะ ดื่มน้ำกินเผือกนึ่งรองท้องไปก่อนเพื่อที่มื้อกลางวันจะได้กินเนื้อผัดหอมๆแค่คิดท้องก็ร้องแล้ว แต่เผลอแค่แวบเดียวผักกวางตุ้งสองกำสุดท้ายก็ถูกมือดีใส่ชุดสีดำวิ่งเข้ามาแล้วหยิบไปโดยไม่จ่ายเงิน ย่าหัวขโมยหยุดเดี๋ยวนี้นะเมิ่งจื่ออี้ลุกพรวดทำท่าจะวิ่งตามแต่ก็ไม่ลืมสั่งกำชับเด็กๆไว้ว่าอย่าไปไหนเด็ดขาดเดี๋ยวแม่มาแล้วรีบวิ่งตามเจ้าโจรชุดดำไป ด้วยที่เคยเป็นนักวิ่งนักกีฬามหาลัยมาก่อนจึงทำให้นางวิ่งพอสูสีกับเจ้าโจรที่วิ่งอยู่ด้านหน้า แต่ก่อนจะถึงตัวกลับถูกขวางเอาไว้ทำให้มันคลาดสายตาเหมือนฟ้ายังเห็นใจเห็นมันกำลังเดินเข้าโรงเตี๊ยมด้วยความที่กลัวว่ามันจะเข้าไปในนั้นเสียก่อน จึงหยิบได้ท่อนไม้ของคนแถวนั้นขว้างไปเพื่อสกัดเอาไว้ เฟียว โปก โฮมรันนางตบมือด้วยความสะใจก่อนจะวิ่งเข้าไปกระโดดนั่งทับมันเอาไว้แล้วประเคนทั้งหมัดทั้งศอกให้ ข้าจับเจ้าได้แล้วเจ้าหัวขโมยคิดว่าจะรอดหรือไม่มีทาง โอ้ยปล่อยข้านะเจ้าโจรร้องเสียงหลงคงเจ็บสิท่าฮื้อแต่คนอย่างนี้ต้องเอาให้หนักจะได้ไม่มาลักขโมยอีก เจ็บหรือในเมื่อรู้ว่าจะต้องโดนแบบนี้แล้วคิดจะเป็นโจรทำไมกัน มือเท้าดีๆไม่ชอบดี ข้าจะหักนิ้วมือเจ้าซะ นางทำท่าจะหักนิ้วของเขาแต่อีกฝ่ายก็ตะโกนมาเสียก่อน แม่นางหยุดก่อนข้าไม่ใช่โจร เจ้าไม่ใช่โจรแล้วใครเป็นโจรล่ะก็เห็นตำตาชุดก็สีเดียวกันตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เออเดี๋ยวนะแต่ทำไมพอได้อยู่ใกล้ๆถึงได้ดูตัวใหญ่เช่นนี้แผ่นหลังก็ดูกว้างกว่าด้วยใบหน้าก็ดูมีอายุมากกว่า ฉิบหายแล้วผิดคนหรือ คุณชายคุณชายเป็นอย่างไรบ้างขอรับ แม่นางท่านนี้เป็นลูกค้าร้านข้า เจ้าปล่อยเถอะเสี่ยวเอ้อของร้านรีบวิ่งเข้ามาห้าม ดึงตัวของนางออกจากลูกค้าตัวเอง อาโอยเซียวหลางหยาอุทานเบาๆด้วยความเจ็บถูกทำร้ายโดยไม่รู้สาเหตุหัวแตกไม่พอซ้ำยังถูกทุบต่อยตีไม่ยั้งจนไม่อาจตอบโต้ได้หากไม่พลาดถ้ามีหรือร่างบอบบางอย่างนางจะทำอะไรเขาได้ เออเจ้าไม่ใช่โจรจริงหรือเมิ่งจื่ออี้เงยหน้ามองแต่ไม่กล้าสบสายตาโหดเหี้ยมที่แทบจะกลืนกินนางเข้าไปทั้งตัว พอสังเกตที่มือตัวเองก็พบคราบเลือดเต็มมือทั้งสองข้างนางไม่น่าจะมองพลาดได้ขนาดนี้นะ เจ้าทำร้ายข้าซ้ำยังกล่าวหาว่าข้าเป็นโจรอีกหรือเสียงตวาดผสมความโกรธทำเอาหญิงร่างบางถึงกับสะดุ้งเบิกตากว้างมองกลับด้วยสายตาไม่พอใจแต่ไม่มีท่าทีหวาดกลัวเขาสักนิด นี่มันเกินไปแล้วจะเสียงดังไปทำไมอยู่แค่ตรงนี้ใครใช้ให้ท่านแต่งกายชุดสีเดียวกับเจ้าโจรนั่นข้าจะรู้ไหมล่ะเขาเสียงดังมานางก็เสียงดังกลับมีสิทธิ์อะไรมาขึ้นเสียงใส่เช่นนี้คิดว่ากลัวหรือไม่มีทาง นี่ยังไม่สำนึกผิดอีกหรือเจ้าดูที่หัวข้าเลือดไหลจะหมดตัวแล้ว เจ้ายังกล้าตวาดใส่อีกหรือเจ้ายังเป็นคนหรือไม่ปกติเขาจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับสตรีนางใดหากไม่จำเป็น แต่กับนางคนนี้เขาต้องเอาเรื่อง เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครเพียงแค่เอ่ยปากเจ้าต้องไปนอนกินข้าวเน่าในตารางเป็นแน่ ฮึไม่ว่ายุคไหนก็ใช้เส้นสายมาขู่บังคับคิดว่านางจะยอมหรือ ข้าขอโทษแต่นางยังมีลูกที่ต้องเลี้ยงอีกสามคนหากแข็งข้อไปแล้วเขาทำจริงเจ้าก้อนทั้งสามจะอยู่กันอย่างไร นางต้องตั้งสติเอาไว้ก่อน ขอโทษแล้วแผลข้าหายหรือเจ้าควรต้องชดใช้ให้ข้า ไม่หายอยู่แล้วท่านก็รีบไปหาหมอสิยืนเถียงกับข้าเช่นนี้เลือดก็ได้ไหลหมดตัวจริงๆหรอก